หมอพื้นบ้านที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เป็นหัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า มีพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่ปวงชนชาวไทยนานับประการ พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งรัชกาลที่ 3 จุลศักราช 1193 พระมหาเจษฎาราชเจ้า เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงถวายผ้ากฐินโบสถพระวิหาร พระระเบียงกุฏิ เสนาสนะต่างๆ
เรียนท่านธาตรี สิริรุ่งวนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธีที่เคารพ การ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ได้กำหนดจัดงานวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ในวันที่ 29 พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย ตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานการแพทย์แผนไทย 2. มอบโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ แก่บุคลากรการแพทย์ 2567 ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือหมอพื้นบ้านจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ มีเป้าหมายผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 280 คน โดยคาดหวังว่าการโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้ให้เกียรติมอบโล่
ปีหน้าเราน่าจะเอาไฟมาส่อง
2. นางสาวนวพันธ์วรรณจู นายสุนทรวงศ์รักษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองงูเหลือม อำเภอเบญจลักษ์ 1. นางสาวกมลรัตน์พบบุญ โรงพยาบาลกันทรารมย์ 4. นางสาวจิรภาวงศ์วิลา โรงพยาบาลขุขันธ์ 5
ขอแสดงความยินดีกับบุคคลที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติปัญญาการแพทย์แผนไทย ระดับจังหวัด เครือข่ายแพทย์แผนไทยจังหวัดศรีสะเกษส่วนราชการทุกหน่วยงานที่มีส่วนให้การสนับสนุน ทำให้การจัดงานในครั้งนี้สำคัญวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับ
ครับท่านธาตรี สิริรุ่งวนิชครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับ